สวัสดีค่ะ เที่ยวไปกับยาย่าค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า พามาเบิ่งเป็ดค่ะมื้อนี้ เป็ดกับหงส์ หงส์มานี่หน่อยแล้ว หงส์มาทางนี้ ซูมเอาก็ได้ หนาวหนาวพี่น้อง แดดบ่ออก ว้าว มีหงส์สีเทานำ ว้าว บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นจ้า ขอถ่ายรูปหน่อยคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าคุณหงส์ ทำท่างงๆ สวัสดีจ้า <laughs> คุณหงส์มานี่หน่อยแล้ว หล่อจังเลย สงสัยสิโตผู้ นะ บ่เคยเห็นหงส์สีนี่ ไม่มีคู่เหรอ เห็นตัวเดียว
Ok, ma quindi oggi neanche il ragazzotto non c'era?
มีหมอกค่ะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงบ่จ้า ใส่หน้ากาก เสียงก็ค่อยๆ เนาะ ขอโทษขออภัยจ้ะ ใส่หน้ากากเว้า พู้นเห็นแต่หิมะอยู่สูงๆ ยอดเขา อ้าว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว คุณหงส์มานี่หน่อยแล้ว ก็อยู่ผู้เดียว บ่มีผู้สาวผู้บ่าวบ่ หงส์ <laughs> เหงาไหม สวัสดีครับคุณหงษ์ หนาวไหม มานี่เลยแล้ว <laughs> งงง ถ่ายอะไรวะสิวาเด้เนาะ เอาคนรอมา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 ให้ถ่ายนะ <laughs> แค่นี้นะจ๊ะพี่น้อง ฝากกด ไลค์กดติดตามเลยนะจ้าจากช่อง เที่ยวไปกับยาย่าจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า